ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ได้ติดตามข่าวในวงการ อีสปอร์ต หรือดูสตรีมเมอร์หลายๆคน น่าจะทราบถึงข่าวลือหรืออะไรบางอย่าง และนำมาประติดประต่อกันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เชื่อได้ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ทุกคนนั้นโดนจู๊กอย่างแน่นอน แล้วจะเป็นเรื่องอะไรวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง ROOF Esports กับผม ทรี พี เอส กันอีกเช่นเคยครับ จะขอพาทุกท่านไปดูว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีอะไรที่น่าสนใจในวงการ อีสปอร์ต ของเกม VALORANT ทั้งไทยและต่างประเทศบ้าง ไปชมกันครับ เรียกได้ว่าโดนจู๊กันทั่วหน้าเลยแหละครับ เพราะว่ากล้า CGRS ที่ช่วงหนึ่งนั้นได้เข้าไปเล่นกับแก๊ง Talon Esports จนเกิดเป็นข่าวใหญ่ว่าตากล้านั้นมีแนวโน้มจะเข้า Talon Esports อย่างมากเลยทีเดียว แต่แล้วทุกข่าวลือก็พังทลายเพราะการประกาศในครั้งนี้ครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาสังกัดดังในประเทศไทยอย่าง MiTH ได้ประกาศว่า Welcome back Secret ทำเอาหลายๆคนนั้นต่างรู้สึกตกใจ เพราะข่าวลือจากหลายๆเจ้านั้นไม่ได้มีมูลว่าเจ้าตัวจะเข้า MiTH เลย แต่ก็นั่นแหละครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับพี่ก้า เพราะว่ากล้า CGRS นั้นเคยเล่นให้กับ MiTH มาถึง สี่ เกมด้วยกัน ไม่ว่าจะ ซี เอส โก PUBG ยุคกำแพง Apex Legends ที่ B-Hop จนโดนต่างชาติทัวร์ลงว่าโกง และล่าสุดคือเกม VALORANT นั่นเองครับ และในแมตช์แรกของการแข่งขันของ CGRS และ MiTH ในรายการ Predator League Thailand สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจะหาทีมหนึ่งเดียวที่จะได้ตั๋วไปแข่งต่อในรายการ Apex Predator League และทีมได้เอาชนะ เอส ดับเบิลยู ไป สองต่อหนึ่ง เกม ทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลพร้อมกับทีม NKT Full Sense และ XERXIA ครับ และนอกจากที่พี่กล้านั้นเป็นนักกีฬาของสังกัด MiTH เราเองก็ยังรู้จักพี่กล้าในฐานะสตรีมเมอร์ในใส่นัวแฟมิลี่ แต่ในวันเดียวกันนั้นกับที่ MiTH ประกาศ ทางเพจใส่นัวแฟมิลี่เองก็ได้แสดงความยินดีกับกล้า พร้อมกับแจ้งให้ทราบว่าทางตัวของกล้านั้นไม่ได้มีปัญหากับพี่ๆในใส่นัวแฟมิลี่ โดยทางเพจได้บอกว่า แจ้งให้ทราบน้องกล้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่ๆในใส่นัวนะครับ ย้ำครั้งที่หนึ่งน้องกล้าไม่ได้ทะเลาะกับพี่ๆในใส่นัวนะครับ ย้ำครั้งที่สองน้องกล้าไม่ได้มีเรื่องวิวาทกับพี่ๆคนโตในใส่นัวนะครับ ย้ำครั้งที่สามน้องกล้าไม่ได้ต่อยพี่บางคนในใส่นัวนะครับ ย้ำครั้งที่สี่น้องกล้าไม่ได้ทะเลาะเรื่องผู้หญิงกับพี่ในใส่นัวคนหนึ่งนะครับ ย้ำครั้งที่ห้าพี่ในใส่นัวไม่ได้ต่อยน้องเพราะแย่งเด็กนะครับ ย้ำครั้งที่หกพี่คนที่ว่าไม่ใช่พี่เบสนะครับ ย้ำครั้งที่เจ็ดไม่ใช่พี่เบสจริงๆนะครับ ย้ำครั้งสุดท้ายพี่เบสขอโทษน้องกล้าแล้วครับ ครับ เชื่อก็ได้ครับว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากันจริงๆครับ
เอกกลับบ้านกี่โมงพี่เอกเหรอพี่แทน แหมก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลังไงก็บอกแล้วว่าเนี่ยพี่เอกเนี่ย
เรียกได้ว่าทำแฟนๆใจหายกันไม่น้อยเลยเลยครับ เพราะ MiTH ได้ประกาศว่า หลังจากที่ยืมเขามาก็คงต้องคืนเขาไป Seph1roth ออกจาก MiTH แล้วในฐานะ Stand-in ทำเอาหลายๆคนรู้สึกเสียดาย เพราะ Seph1roth นั้นเป็นอีกคนที่มี skill การยิงที่ดีมากๆคนหนึ่งเลย แต่การประกาศนั้นเป็นการประกาศออกจาก MiTH ที่ไม่ออกจาก MiTH ครับ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สังกัด MiTH ได้บอกให้ Seph1roth เก็บของบนโต๊ะ เพราะมันรก และประกาศอย่างเป็นทางการว่า Seph1roth จะเข้ามาเป็นผู้เล่นหลักของทีมนั่นเองครับ หากใครที่ติดตามข่าวสารของการโยกย้ายผู้เล่นในแฟรนไชส์ลีก ก็น่าจะทราบถึงข่าวลือที่ว่า จอห์นโอเซนนั้นได้ไป test คัดตัวเข้าทีมในแปซิฟิกลีกอย่าง Global Esports จนนักวิเคราะห์มองว่าเจ้าตัวจะเข้าไปเล่นให้กับทีมอย่างแน่นอน แต่ทุกอย่างก็จบลงครับ เพราะต้นสังกัดอย่าง FULL SENSE ได้ออกมาประกาศว่า สังกัดและจอห์นโอเซนขอปฏิเสธข่าวลือเรื่องราชาไป test ในแฟรนไชส์ลีก ตามที่ได้มีข่าวลือต่างๆนานาออกมามากมาย เกี่ยวกับการไปคัดตัวในทีมแฟรนไชส์ลีกของจอห์นโอเซน ทางสังกัดขอยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นความจริง จอห์นโอเซนรวมถึงทุกคนมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เพื่อจะชนะทุกรายการที่พวกเราได้เข้าร่วม และพวกเราจะพาทีมเข้าสู่ลีกในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้ ลงชื่อ FULL SENSE หลังจากที่ MiTH ได้ประกาศเปิดดีล controller ตัวตึงอย่างเบต้าเป็นเวลานาน และตอนนี้เจ้าตัวได้มีทีมลงเล่นแล้ว นั่นก็คือทีม Attack All Round นั่นเองครับ แต่ก็น่าเสียดายเพราะในรายการ Predator League Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่ทีมนั้นได้แพ้กับ Team NKT ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง เกมในรอบ quarter final ทำให้ทีมไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปเล่นในงานแลนได้นั่นเองครับ หลังจากที่ sScary ได้โพสต์รูป spoil นักกีฬาของทีมไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และล่าสุด Bleed eSports ได้ประกาศแล้วว่าผู้เล่นคนที่สี่ของทีมนั่นคือ Egolis ผู้เล่นชาวสิงคโปร์และเป็นอดีตผู้เล่นของ เอ็กซ์ เท็น eSports นั่นเองครับ ส่วนคนที่ห้า ทุกคนคิดว่าจะเป็นคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่า และคนที่ ห้า ของ Bleed Esports ที่ผมบอกว่าเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า และคนคนนั้นที่ว่าก็คือ El Diablo หรือว่าเยนั่นเอง เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา sScary ได้โพสต์รูปนักกีฬาทั้ง ห้า ส่วนอีก สอง คนนั้นมีอีโมจิบังหน้าไว้อยู่ โดยชาวเน็ตในกลุ่มของ VALORANT Thailand Community ได้จับสังเกต และโพสต์ในกลุ่มว่า กี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเยในชื่อของ Bleed เพราะมีรูปหนึ่งที่เราจะเห็นสีผมหลุดออกจากอีโมจิ ซึ่งสีผมนั้นก็คือสีทอง ส่วนอีกรูปหนึ่งเราจะไม่เห็นผมของเขา ซึ่งตามข่าวก่อนหน้า ผู้เล่นคนที่ สี่ ของทีมก็คือ อีโกลิส ส่วนผมของเขาก็คือสีดำตามสไตล์เอเชีย และนั่นเองก็ทำให้มูลของข่าวที่ว่า เย่อาจจะไม่เล่นให้ในโซนแปซิฟิกอย่าง Bleed Esports อาจจะเป็นความจริงจริงๆก็ได้ครับ ในที่สุดข่าวลือนี้ก็เป็นความจริงครับ นั่นก็คือ G ทู Esports นั้นได้คว้าโควต้าเข้าร่วมอเมริกาลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการ take slot ของ The Guard ในฐานะทีมที่มาจาก Ascension เป็นเวลา สอง ปีด้วยกัน โดยผู้เล่นของ G ทู Esports นั้นมาจาก The Guard ทั้งหมด มีเพียงแค่ Tech ที่แยกตัวออกไปเท่านั้นเอง เท่ากับว่าทีมนั้นต้องหา Duelist คนใหม่ โดยมีข่าวลือที่ว่าจอกาโมผู้เล่นดรีกีแชมป์ปีล่าสุดจะเข้ามาเป็น Duelist คนใหม่ ซึ่งข่าวลือนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาจากต้นสังกัดของทั้งสองทีม ทำให้เราก็ยังไม่ทราบว่า Duelist คนใหม่ของทีมนั้นจะเป็นใครกันแน่ นอกจากนั้นใครที่ติดตามช่องของเราก็น่าจะทราบข่าวที่ว่า Disguised Toast อยากจะเข้าเซ็นนักกีฬาของ The Guard ทั้งหมด แต่หลังจากที่ G ทู Esports นั้นได้ประกาศ take slot และคว้าตัวผู้เล่นของ The Guard ก็ทำให้ Disguised Toast ได้ออกมาพูดคุยกับแฟนๆ ถึงสาเหตุที่ว่าทำไมถึงไม่สามารถ take slot และคว้าตัวผู้เล่นของ The Guard มาได้ โดยเจ้าตัวได้บอกว่า G ทู Esports มีเงินเยอะเกินไป ตามนั้นแหละครับ อำนาจของเงิน หลังจากที่มีข่าวลืออยู่นานครับว่า aspas จะเข้ามาเล่นในโซนแปซิฟิกของบ้านเราในสังกัด Bleed Esports แต่สุดท้ายข่าวลือนั้นก็ไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าล่าสุดข่าวหลายๆสำนักของต่างประเทศได้บอกว่า aspas ได้เจรจากับทีมเลวาทานแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญารวมถึงการประกาศจาก Official ฉะนั้นข่าวนี้ก็ยังคงเป็นข่าวลืออยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นข่าวลือที่มีมูลมากที่สุดข่าวหนึ่งเลยแหละครับ เรียกได้ว่าผลงานของ Paper Rex ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั้นได้สร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคว้าอันดับที่ สาม ในรายการ Master Tokyo หรือจะเป็นการคว้ารองแชมป์ในรายการ VALORANT Champion สองพันยี่สิบสาม ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่เป็นชุดผู้เล่นของทีมที่ดีที่สุดของ Paper Rex แล้ว แต่อย่างที่ทราบกันครับว่าจริงนั้นต้องเข้ารับเกณฑ์ทหารตามกฎหมายของประเทศสิงคโปร์ รวมถึงกล้า CGRS นั้นก็ได้ตัดสินใจออกจากทีมไปเช่นกัน ทำให้ทีมต้องมีการปรับทัพกันค่อนข้างเยอะพอสมควร โดยในปัจจุบันตอนนี้ทีมได้เพิ่มเพียงม่อนเย็ดผู้เล่นชาวอินโดนีเซียที่เคยเล่นให้กับ Global Esports ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และนั่นเองก็ทำให้นักวิเคราะห์เชื่อว่าการปรับทัพของทีมในตอนนี้นั้นยังไม่ดีพอ หากเทียบกับชุดผู้เล่นเก่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แล้วทุกคนมองว่าทีมควรจะเสริมใครที่จะทำให้ Paper Rex นั้นแข็งแกร่งเทียบเท่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สามารถมาพูดคุยกันได้เพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่ทำให้ทุกคนนั้นจดจำตัวของกล้า CGRS ในฐานะนักกีฬาเกม VALORANT นั่นก็คือช็อต Insane Clutch ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ ในการเจอกันของ Paper Rex กับ เอ็น อาร์ จี ในรายการ วี ซี ที สองพันยี่สิบสาม Master Tokyo โดยในช่อง YouTube ของ VALORANT Champion Tour ได้ลงคลิป VALORANT Pro React to Iconic Master Tokyo Play หรือก็คือให้นักกีฬาที่สร้างช็อตหรือการเล่นที่โดดเด่นนั้นมานั่งดูช็อตที่ตัวเองเล่นในรายการ Master Tokyo ซึ่งก็มีช็อตของพี่กล้า CGRS อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งในคลิปพี่กล้าก็ได้นั่งกับ Forsaken เพื่อ React ในช็อตนั้น พร้อมกับพูดถึงสถานการณ์ในเกมว่า ถ้าเราแพ้ในราวนั้น สกอร์มันจะกลายเป็น สิบสี่ต่อสิบสาม นั่นหมายความว่าเราอาจจะแพ้ใน map นั้นเลยก็ได้ แล้วรู้ปะว่าตอนนั้นผมพูดอะไรออกไป เฮ้ย เราชนะได้เว้ย เพื่อทำให้สถานการณ์ในทีมนั้นดีขึ้น ปรับโมเมนตัมของเกมให้ดีขึ้น และใช่ พวกเราก็ชนะใน map นั้น และพี่กล้าก็พูดขึ้นมาว่า รู้ปะ ผมจะจำโมเมนต์นี้ไปตลอดชีวิตผมเลย หลังจากที่ซอมได้พูดในสตรีมว่า เจ้าตัวและ เอฟ เอ็น เอส จะไม่ได้อยู่กับทีม เอ็น อาร์ จี ในฐานะผู้เล่นหลักอีกต่อไป และทั้งคู่ก็โยกไปสตรีมแทน และล่าสุด เอฟ เอ็น เอส และซอมได้ประกาศว่าออกจากทีม เอ็น อาร์ จี แล้วเป็นที่เรียบร้อย ทำให้แฟนๆนั้นก็อยากทราบว่าอนาคตของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป โดยคนแรกที่เผยออกมาแล้วนั่นก็คือ เอฟ เอ็น เอส ซึ่งเจ้าตัวได้บอกใน Instagram ของตัวเอง นอกจากการแยกทางของต้นสังกัดว่า สุดท้ายนี้ผมแค่อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับอนาคตของผม ผมรู้สึกสนุกอย่างมากกับการสตรีมในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงผมจะได้พูดคุยกับสังกัดต่างๆเกี่ยวกับการลงแข่งในปีหน้า แต่ใจของผมตอนนี้มันไม่พร้อมที่จะแข่ง มันอาจจะไม่แฟร์กับสังกัดที่ผมคุยด้วย ผมมีเวลามากมายในการคิด และผมก็สรุปได้ว่าผมอยากสร้างอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง แต่ก่อนนั้นผมพึ่งพาเพื่อนร่วมทีมและองค์กรในการสร้างอาชีพของผมมาโดยตลอด ซึ่งนั่นหมายความว่าผมไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองเลย ดังนั้นผมอยากจะลองทำดูและจะดูว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ซึ่งการสตรีมถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ของผม และแตกต่างจากการเป็นนักกีฬาโดยสิ้นเชิง แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นที่จะได้ทำมัน ถ้าผมรู้สึกว่าผมพอใจกับสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาแล้ว ผมสัญญาว่าจะกลับไปแข่งอีกครั้ง love love นะ จุบุ กลายเป็นดราม่าถล่มวงการอีสปอร์ตของ VALORANT เลยแหละครับ เพราะว่ามีข่าวออกมาว่า ทีมชั้นนำได้ปฏิเสธการคัดฝีมือเข้าทีมในแฟรนไชส์ลีกของโปรเพลเยอร์หญิงอย่างเมล ผู้เล่นจากทีม Version วัน เพราะไม่มีใครอยากเล่นกับผู้หญิง ซึ่งต้นเรื่องนั้นก็มาจากนักข่าวอีสปอร์ตสาย เอฟ พี เอส อย่าง Slasher ได้ออกมาเล่าถึงความลำบากของการเป็นนักกีฬา VALORANT หญิงที่มีโอกาสน้อยกว่าผู้ชาย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยกประเด็นของเมลมาว่า ทุกคนรู้จักเมลที่เป็นนักแข่งหญิงชั้นนำไหม เธอเคยตั้งใจไปคัดฝีมือเข้าทีมลีกสูงสุด แต่ถูกปฏิเสธกลับมาเพราะว่านักแข่งในทีมไม่อยากเล่นกับผู้หญิง หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ กลับกลายเป็นว่าโดนทัวร์ลงยับยับ เพราะหลายคนนั้นไม่เชื่อกับเรื่องนี้ เพราะว่าพวกเขามองว่าต่อให้เป็นเพศไหน ถ้าฝีมือถึงคนก็คงยอมรับเข้าทีมเองแหละ ทำให้เมลได้ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองว่า ไม่ใช่ทุกทีมหรอกที่ฉันโดนปฏิเสธเพราะว่าเป็นผู้หญิง บางทีมก็ให้คัด บางทีมก็ไม่ให้ผ่านเพราะเรื่องของข้อตกลง แต่ทีมลีกสูงสุดที่ไม่ยอมให้คัดเพราะนักแข่งไม่อยากเล่นกับผู้หญิง มีจริงแน่นอน และทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้สามารถมาพูดคุยกันได้ครับ ในที่สุดก็เดินทางมาถึง สี่ ทีมสุดท้ายแล้วครับ กับรายการ Predator League Thailand สองพันยี่สิบสี่ เพื่อหาทีมที่เก่งที่สุดในประเทศไทยไปแข่งต่อในรายการ Apex Predator League และตอนนี้รายการก็เดินมาถึงรอบเซมิไฟนอลแล้ว ซึ่งมีทีม MiTH Team NKT FULL SENSE และ XERXIA ครับ ซึ่งการแข่งขันในรอบ semi-final คู่แรกเป็นการเจอกันของ Team NKT กับ XERXIA และอีกคู่เป็นการเจอกันของ FULL SENSE และ MiTH และทั้งสองคู่จะแข่งขันกันในวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่สยามสแควร์ ส่วนรายละเอียดงานออฟไลน์เพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Predator League ที เอช ได้เลยครับ เรียกได้ว่า gameplay หลุดออกมาแล้วหลุดออกมาอีก จนล่าสุด Twitter ของ VALORANT Mobile Leak and New ได้ออกมาปล่อย gameplay ของ VALORANT Mobile เพิ่มเติมอีกครั้งในโหมด Team Deathmatch ที่ไม่ใช่ภาพในเกม แต่เป็น Hand Cam หรือการเล่นแบบเห็นไม้เห็นมือกันเลย ซึ่งดูจากการเล่นของเขาแล้วค่อนข้างพริ้วเลยทีเดียวแหละครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวละครในเกมที่สามารถเล่นได้แน่ ๆ มี สิบ ตัวด้วยกันนั่นก็คือ Reyna Viper Phoenix Sage Sova Breach Brimstone Killjoy Skye Jett Raze และ Cypher นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งที่บน พี ซี ไม่มี นั่นคือ Animation เอ็ม วี พี นั่นเอง และ VALORANT Mobile ก็ทำออกมาได้ดีและสวยงามมากๆ ถึงขั้นมีคนร้องให้เพิ่มใน พี ซี กันเลยทีเดียวแหละครับ
ก็มันสวยอ่ะ
และตัวเกมก็ถูกเปิดเผยว่าตอนนี้การพัฒนาอยู่ใน stage ของ Closed Beta แล้ว ชาว Mobile Player อดใจรออีกไม่นานแน่นอนครับ จบไปแล้วครับสำหรับข่าวของเกม VALORANT ในช่วงที่ผ่านมา ใครที่ชอบก็ฝากสนับสนุนพวกเราในการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆคนที่กด sub ช่องเราจนถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดูแล้วเหมือนลาจะชนะม้า เพราะลาไปก่อนกับผม ทรี พี เอส และ ROOF Esports สวัสดีครับ